เทพจักรพรรดิเพลิงอัคคี ตอนที่สาม ท้าประลอง โอ้สวรรค์ คุณชายสามบอกว่าเจ้าเด็กนี่มันสลบไม่ใช่หรือ หรือต่อให้มันจะตื่นแล้วก็เถอะ แต่แค่เด็กน้อยคนเดียว มันทำไมถึงมีพละกำลังมหาศาลอย่างนี้ ในใจของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เสียใจจนปัสสาวะแทบแตก ตรงหน้าเขาหลินหยางกำลังเดินใกล้เข้ามาทีละก้าว สีหน้าเย็นชาดุจธารน้ำแข็ง หลินหยางตอนนี้เปลี่ยนไปราวกับเกิดใหม่ เขาไม่ใช่แค่เด็กหนุ่มผู้อ่อนแอคนนั้นอีกแล้ว ชายสามคนลงมือใส่เขาโดยที่ไม่ได้ถามไถ่ที่มาที่ไปอะไรเลย ถ้าเขาไม่บังเอิญโชคดีในโชคร้ายได้รับพลังวิชามาแล้วก็เกรงว่าคนที่นอนกองอยู่บนพื้นตอนนี้จะเป็นตัวเขาเสียเอง เขาค่อยๆขยับก้าวเข้าไปใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ในใจของเขาตอนนี้ไม่มีความเมตตาอยู่เลยแม้แต่น้อย ไม่ว่าใครก็ตามที่คิดร้ายกับเขาพวกมันจะต้องชดใช้ ช่วยช่วยด้วย หลังจากนั้นภายในเรือนไม้ก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นมา หลังจากที่เสียงโหยหวนดังขึ้นแล้วประมาณหนึ่งนาที ด้านนอกเรือนไม้ที่หลินหยางอาศัยอยู่นั้น ปรากฏกลุ่มคนประมาณสิบกว่าคนเข้ามาในสวนอย่างเร่งรีบ คนที่นำเข้ามาสองคนแรกนั้น คนหนึ่งคือชาย คนหนึ่งคือหญิง อายุราวๆ สิบห้าถึงสิบหก ปีโดยประมาณ มีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม ราวกับเทพบุตรเทพธิดาที่หลุดออกมาจากภาพวาด โดยเฉพาะสาวน้อยที่มีใบหน้าบูดบึ้งผู้นั้น ดูเหมือนรวมเอาความงามของสรรพสิ่งราวเก้าส่วนจากในสิบส่วนมาแต่งแต้มรวมกัน อีกทั้งยังดวงตากลมโตสีดำสวยงามคู่นั้นอีก ความงามของนางนั้นมากพอที่จะทำให้ผู้ที่พบเห็นต้องเกิดอาการหวั่นไหว แต่ตัวนางในขณะนี้กลับดูหงุดหงิดฉุนเฉียว ข้างๆหญิงสาวนั้นมีชายหนุ่มสวมชุดแพรหรูหรารูปโฉมสง่างามคนหนึ่งยืนอยู่ ทั้งยังมีบรรยากาศที่ดูหยิ่งทรนง แค่มองดูก็รู้แล้วว่าเป็นลูกผู้ดีมีชาติตระกูล แต่ลูกผู้ดีท่านนี้กลับกำลังยืนยิ้มอยู่ข้างๆหญิงสาว พลางปลอบโยนอีกฝ่ายว่า น้องข้า เจ้าอย่าโกรธเคืองพี่ชายแท้ๆของเจ้าแทนเจ้าเด็กนั่นทำไมเล่า นั่นมันแค่ขอทานที่เจ้าไปเก็บมาจากกองขยะเองนะ แถมมันยังทำแบบนั้นกับเจ้าอีก เมื่อชายหนุ่มพูดถึงเรื่องนี้ หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ เขาก็หยุดเดินต่อ ดวงตากลมโตคู่นั้นหันมาจ้องมองชายหนุ่มเขม็ง พี่สาม ท่านต้องทำให้ผู้อื่นรู้เรื่องกันหมดเหรอ ท่านถึงจะพอใจ ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว ชายหนุ่มผู้นั้นรีบกล่าวแก้ตัวขอโทษ แต่ในแววตาของเขานั้นไม่มีความสำนึกผิดอยู่เลยแม้แต่น้อย และในขณะนั้นเอง เรือนไม้ที่อยู่ด้านขวาส่วนย่อมก็มีเสียงกรีดร้องโหยหวนราวกับเสียงหมูโดนเชือดดังขึ้น หญิงสาวตอบสนองต่อเสียงนั้นทันที สีหน้าของนางเปลี่ยนไป จ้องเขม็งไปยังใบหน้าของชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆนาง เหวินโฮ เจ้าหลอกข้าออกมาเพื่อที่เจ้าจะได้จัดการกับเขาง่ายๆใช่หรือไม่ กล่าวจบหญิงสาวก็กระทืบเท้าวิ่งไปทางเรือนไม้นั่นทันที ส่วนเวินโฮนั้นก็ค่อยๆหุบยิ้มลงสบถด่าในใจว่าไอ้พวกสวะข้าย้ำแล้วย้ำอีกว่าให้พวกมันโยนเจ้าเด็กนี่ออกไปจากตระกูลเหวินเสียแบบเงียบที่สุด แต่สุดท้ายพวกมันก็ยังทำให้เรื่องกลายเป็นเรื่องใหญ่อยู่ดี เขามองดูเงาด้านหลังของหญิงสาวที่กำลังรีบร้อนพลางกัดฟันว่าไม่รู้ว่ายายเด็กนี่ไปโดนผีตัวไหนเข้าสิงถึงได้รูหลงไหลเจ้าเด็กนั่นขนาดนี้ ถ้าข่าวนี้แพร่ไปถึงหูของตระกูลโอหยางแล้วแล้วก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแน่ๆไม่ว่ายังไงก็ตามวันนี้ต่อให้ข้าต้องฉีกหน้าตัวเองก็ต้องโยนเจ้าเด็กนั่นออกไปจากที่นี่ให้ได้ เมื่อเหวินโฮคิดได้อย่างนั้นก็รีบตามเข้าไปทันทีในความคิดของเขานั้นหลินหยางน่าจะโดนลูกน้องของเขาทั้งสามเล่นงานจนยับเยินไปแล้วที่เหลืออยู่อย่างมากก็แค่ต้องตามเข้าไปเก็บกวาดขั้นสุดท้ายเท่านั้นแต่สิ่งที่เขาเห็นคือหลินหยางกำลังเดินออกมาจากเรือนไม้ด้วยท่าทีที่สุขุมเยือกเย็นผู้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นล้วนตกตะลึงดวงตาคู่สวยของหญิงสาวเบิกกว้างนี่เจ้าลุกขึ้นมาทำไม แต่เหวินโฮกลับรู้สึกตกใจที่ทั้งตัวของหลินหยางไม่ได้มีร่องรอยบาดเจ็บอะไรเลยไอเด็กนี่ทำไมแล้วเจ้าพวกเจ้ายงล่ะ ทั้งคู่ล้วนมองหลินหยางด้วยสายตาตกใจ เพียงแต่ตกใจกันในคนละความหมายพวกลูกน้องของคุณชายสามเวินโฮเดากันได้อยู่แล้วว่าคุณชายส่งคนมาจัดการกับหลินหยางแต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่าสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าหลินหยางเดินออกมาจากเรือนไม้ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลินหยางมองปราดเดียวก็ทำความเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้สายตาของเขาจ้องเขม็งไปที่ทางเวินโฮแล้วจึงใช้คางชี้ไปทางเรือนเบาๆ เจ้ายงหมายถึงคนที่เจ้าส่งมาหักแขนข้าน่ะหรือ เหวินโฮนี่เจ้าคิดจะหักแขนเขาหรือนั่นเป็นแขกของข้านะพอหญิงสาวได้ยินคำพูดของหลินหยางก็โมโหจนตาเหลือกในสายตาของเจ้ายังเห็นหัวข้าคุณหนูของตระกูลเหวินอยู่ไหมเหวินโฮเตรียมใจที่จะมาปะทะตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาไม่เพียงแต่จะไม่ยอมอ่อนข้อแต่ยังสวนกลับด้วยเสียงอันดังว่า ยังดีที่เจ้ายังรู้ตัวเองนะว่าเป็นคุณหนูของตระกูลเหวินน่ะเจ้ากล้าเอาผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาซ่อนไว้ในสวนของตัวเองถ้าเรื่องนี้รู้ถึงหูคนภายนอกแล้วก็ชื่อเสียงของตระกูลเหวินของเราคงได้พังยับเยินไปหมดแน่ยิ่งไม่ต้องพูดถึงฝั่งตระกูลโอหยางเลยว่าจะโกรธขนาดไหนเหวินชิงชิงเจ้าอย่าลืมนะว่าเจ้าคือคนที่จะเป็นคู่หมั้นของคุณชายโอหยางนะ จะทำอะไรก็ต้องคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองบ้างและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมาด้วยเจ้าเด็กนี่ก่อนหน้านี้มันสลบอยู่ข้าไม่ถือสาอะไรแต่ตอนนี้มันได้สติแล้วแถมมันยังลงมือทำร้ายคนของข้าอีกในฐานะที่ข้าเป็นนายน้อยของตระกูลเหวินข้าก็มีสิทธิ์ที่จะเผชิญหน้ากับเจ้าเหมือนกันให้มันออกไปจากที่นี่ คำพูดประโยคนี้ล้วนถูกต้องทุกประการทำให้หญิงสาวที่ชื่อเหวินชิงชิงโกรธจนหน้าแดงพูดอะไรไม่ถูกการที่เธอช่วยหลินหยางในวันนั้นเธอย่อมต้องมีเหตุผลของเธอแต่เดิมเธอคิดว่าจะรอให้ท่านพ่อของเธอกลับมาก่อนแล้วค่อยอธิบายให้ฟัง แต่เหวินชิงชิงในตอนนั้นไม่เคยคิดเลยว่าในตอนนี้ที่กำลังจะพาเจ้าหมอนั่นกลับมาด้วยรถม้าอยู่นั้นเจ้าเด็กนี่อยู่ๆก็ลุกขึ้นมาอย่างกระทันหันและล่วงเกินเธอไปหนึ่งทีซึ่งในจังหวะนั้นพี่ชายต่างมารดาของเธอก็กำลังขี่ม้าอยู่ข้างๆรถของเธอด้วยและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าพอดีนั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องวุ่นวายทั้งหมดได้เกิดขึ้นในวันนี้ปกติความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเวินโฮสองพี่น้องก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากอยู่แล้วเหตุการณ์ในคราวนี้ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์นั้นแย่ลงไปอีกหลินหยางนั้นมีความสำคัญต่อตระกูลเหวินของพวกเขาอย่างมากแต่ด้วยลักษณะนิสัยของเธอทำให้เธอเลือกที่จะไม่อธิบายอะไรกับเจ้าบ้านี่ทั้งนั้นเธอเดินมาข้างหน้าหลินหยางกางแขนทั้งสองข้างออก อย่างไรข้าก็ไม่ยอมไม่ว่าเจ้าจะทำอะไรถ้าเจ้าแน่จริงก็ไล่ข้าออกไปจากตระกูลเหวินด้วยสิ เจ้า เหวินโฮเห็นน้องสาวดื้อดึงขนาดนี้ทำให้เขาโมโหจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันและสิ่งที่ทำให้เขาหงุดหงิดยิ่งกว่าก็คือหลินหยางที่อยู่ด้านหลังน้องสาวของเขานั้นยืนมองเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างไม่สะทกสะท้านมีท่าทีราวกับกำลังดูละครฉากหนึ่งเท่านั้นไม่คิดว่ามันเกี่ยวกับตัวเองเลยสักนิด เจ้าเด็กนี่เหวินโฮชี้ปลายหอกไปยังทิศทางที่หลินหยางยืนอยู่ ข้าขอเตือนเจ้าในฐานะคุณชายสามแห่งตระกูลเหวินทางที่ดีเจ้าควรออกไปจากที่นี่เสียตั้งแต่ตอนนี้ไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าคลานออกไปแน่ๆนี่เจ้าไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกข้าจะดูซิว่ามีใครหน้าไหนกล้ามาทำอะไรกับเจ้าเหวินชิงชิงที่ยืนอยู่ข้างๆท้าทายกลับไปโดยไม่มีท่าทางอ่อนแอเลยแม้แต่น้อย ฮึเจ้าเด็กน้อยถึงน้องสาวของข้าจะปกป้องเจ้าตอนนี้ได้แต่นางปกป้องเจ้าไม่ได้ตลอดชีวิตหรอกเว้นเสียแต่ว่าเจ้าจะออกไปจากที่นี่ดีๆไม่เช่นนั้นข้าเหวินโฮมีเป็นพันเป็นหมื่นวิธีที่จะทำให้เจ้าทรมานยิ่งกว่าตายทั้งเป็น หุบปากไปเลยเหวินโฮข้าไม่หุบ พอได้แล้วในจังหวะที่เหวินชิงชิงกำลังจะโต้กลับนั่นเองก็มีเสียงเรียบเฉยเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาหลินหยางที่ไม่รู้ว่าเดินออกมาจากด้านหลังของหญิงสาวตั้งแต่ตอนไหนยืนเผชิญหน้ากับเหวินโฮตรงๆพูดตามตรงข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรข้าก็ไม่รู้เดิมทีข้าก็อยากออกไปอยู่แล้ว หลินหยางพูดแบบไม่ช้าไม่เร็วคำพูดนี้ทำให้เหวินโฮแสะยิ้มอย่างได้ใจ ฮึถือว่าเจ้ายังพอมีเหตุผลอยู่บ้างเอาอย่างนี้แล้วกันเรื่องที่เจ้าทำร้ายคนของข้าข้าจะไม่ถือสา แต่ว่าเหวินโฮพูดไม่ทันจบก็ถูกหลินหยางตัดบททิ้งอย่างไร้เยื่อใยเสียก่อนตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจเสียแล้วจะดูสิสภาพแวดล้อมที่นี่ก็ดีบรรยากาศก็ดีแถมคุณหนูเหวินยังงดงามขนาดนี้ถ้าข้ายังเกรงใจไม่พักผ่อนที่นี่ให้เต็มที่เสียก่อนสักสิบวันหรือสักครึ่งเดือนข้าคงจะเสียใจไปตลอดชีวิตแน่ๆความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งบริเวณนั้นไม่มีใครคิดเลยว่าเจ้าเด็กที่ไม่รู้หัวนอนปลายเท้านี้มันจะกล้าล้อเล่นกับคุณชายสามคนนั้นกลับเป็นเหวินชิงชิงที่หายอึ้งก่อนใคร จากนั้นเธอจึงจ้องมองไปที่หลินหยางอย่างประหลาดใจ เธอไม่คิดเลยว่าเจ้าเด็กนี่กล้าล่วงเกินพี่ชายของเธอจริงๆ ตระกูลเหวินเป็นหนึ่งในตระกูลใหญ่ประจำเมืองอวินเฉิงและเหวินโฮยิ่งเป็นที่รู้จักของคนในเมืองหลวงนี้ด้วย คนในเมืองอวินเฉิงยังต้องหลีกทางให้เขาเดิน ถึงเจ้าเด็กนี่จะมีเธอหนุนหลังอยู่ก็เถอะ แต่ถ้าสมมติว่าเธอเป็นตัวของมัน เธอก็ไม่มีวันไปล้อเล่นกับคนอื่นอย่างนี้แน่ ทำได้อย่างมากที่สุดก็แค่ยืนปิดปากอยู่เฉยๆเท่านั้น แต่ตอนนี้เหวินชิงชิงกำลังหนุนหลังหลินหยางอยู่ เธอจึงผงกหัวตอบกลับไปว่า ถูกต้อง เจ้าเป็นแขกของข้า เจ้าอยากจะอยู่นานเท่าไหร่ก็อยู่ได้ ไม่มีปัญหา เหวินโฮโมโหจนหน้าเขียว กัดฟันตอบไปว่า ไอเด็กนี่อยากตายใช่ไหม หลินหยางส่ายหัวโดยไม่ใส่ใจเท่าไรนัก ประโยคนี้เหมือนข้าจะเคยได้ยินมาแล้วนะ เจ้าสวะสามตัวก่อนหน้าคงจะติดมาจากเจ้าละสิ ก็อย่างที่เขาว่าขี้ข้าเป็นยังไง เจ้านายก็เป็นอย่างนั้น <laughs> รอบนี้แม้แต่เหวินชิงชิงที่ยืนอยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะหลุดหัวเราะออกมา เจ้านี่ปากร้ายเหลือเชื่อ คนอย่างเหวินโฮไม่เคยถูกใครหาเรื่องกวนประสาทอย่างนี้มาก่อน ตอนนี้เขาจึงโมโหจนแทบจะระเบิดออกมาแล้ว แต่เขากลับลงมือไม่ได้ แต่ทันใดนั้นเขาก็คิดวิธีที่จะใช้จัดการกับหลินหยางได้วิธีหนึ่ง ฮึเหวินชิงชิง เจ้าได้ยินแล้วสินะ เจ้าเด็กนี่มันยอมรับแล้วว่ามันนี่แหละที่เป็นคนทำร้ายคนของเรา ดังนั้นข้ามีสิทธิ์ทำตามกฎของตระกูล ข้าจะท้าประลองกับมันเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนของเรา คราวนี้เจ้าก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามข้าแล้วนะ การประลองเป็นวิธีที่ใช้แก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในสังคมเมืองอวินเฉิง โดยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายจะนัดสถานที่ วัน เวลา และกฎการประลองเอาไว้ก่อนประลองครั้งเดียวจบ แล้วจะไม่ถือโทษโกรธเคืองกันอีก แต่คราวนี้กลับถูกเหวินโฮเอามาใช้เพื่อกำจัดหลินหยางโดยเฉพาะ เหวินโฮ เจ้ามันหน้าไม่อาย รู้ๆกันอยู่ว่าเจ้าเป็นคนส่งลูกสมุนมาให้ทำร้ายเขา เจ้ายังมีหน้าจะไปท้าประลองเขาอีกหรือ เหวินชิงชิงออกมาปฏิเสธอีกฝ่ายแทนหลินหยาง แต่เจ้าเด็กน้อยที่ยืนอยู่ข้างๆน่ะมันดันไปตอบรับคำท้าของศัตรูเสียก่อน ข้าขอรับคำท้าประลอง เมื่อวาจาเปล่งออกไปทุกคนต่างตกตะลึง เหวินชิงชิงรีบทักท้วงทันที เฮ้ย นี่เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ถ้ารับคำประลองแล้ว นั่นก็เท่ากับว่าเป็นตายไม่เกี่ยง ความสามารถของเหวินโฮไม่ได้กระจอกเหมือนกับเจ้ายงนั้นนะ เจ้าจะไปฆ่าตัวตายหรือไง หลินหยางยิ้มให้เหวินชิงชิงทันที ถึงเขาจะไม่รู้ว่าสาวน้อยผู้นี้มาปกป้องเขาทำไม แต่ตัวเขานั้นได้ตัดสินใจไปแล้ว กล้าดีนี่ เจ้าเด็กเวร เหวินโฮไม่คิดว่าหลินหยางจะบ้าดีเดือดขนาดนี้ เขายิ้มอย่างเย็นชา ข้าเป็นคนท้าเจ้า ดังนั้นเรื่องสถานที่และเวลาประลอง ข้าจะให้เจ้ากำหนดก็แล้วกัน แต่เจ้าหนู เจ้าอย่าคิดถึงเวลานัดประลองไปเป็นปีๆเชียว ถ้าเจ้าจะทำอย่างนั้น เจ้ารีบไสหัวไปจากตระกูลเหวินแห่งนี้เสีย ไม่ต้องพูดมาก ช่วงบ่ายของอีกสามวันให้หลัง ข้าจะรอเจ้าที่นี่ หลินหยางตอบกลับอย่างดุดันหนักแน่นแม้ร่างกายจะไม่ได้มีขนาดใหญ่โตแต่บรรยากาศรอบๆตัวกลับดูดุดันและน่าเกรงขาม สามวันอย่างนั้นเหรอฮ่าฮ่าฮ่าในเมื่อเจ้าอยากตายเร็วขนาดนั้นก็ได้ อีกสามวันข้าจะมาล้างคอเจ้าออกจากประตูใหญ่ของคฤหาสน์นี้ด้วยตัวข้าเอง การประลองที่ห้ำหั่นกันด้วยชีวิตฆ่ากันโดยไม่มีความผิดเจ้าเด็กนี่วันนี้กล้าลองดีกับเขาอีกสามวันให้หลังเขารับรองเลยว่าเขาจะทำให้มันนอนจมกองเลือดแน่นอน พวกเรากลับพูดจบเหวินโฮก็พาพวกพวกหันกลับทันทีแต่ยังไม่ทันได้ก้าวขาออกไปหลินหยางก็ตะโกนขึ้นมาว่า รอก่อน ข้ายังพูดไม่จบ เวนเอ้ยเหวินโฮเกือบสะดุดล้มกับพื้นไปแล้วเจ้าเด็กนี่พูดจาเบาๆเป็นไหมข้าตกใจหมด